จากสถานการณ์นะครับน้ำมันแพงนะที่ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ เอ่อซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งเศรษฐกิจส่วนตัวแล้วก็ทั้งประเทศด้วยนะครับ Isuzu ในฐานะผู้ผลิตรถที่เน้นการประหยัดน้ำมันนะครับจึงคิดที่จะรณรงค์นะส่งเสริมนะครับให้มีการใช้น้ำมันอย่างประหยัดนะครับจึงเป็นที่มาของโครงการในวันนี้นะครับ Isuzu King of Trucks One Tank Challenge นะครับน้ำมันถังเดียววิ่งไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นการท้าทายการขับรถประหยัดน้ำมันครั้งแรกในวงการรถบรรทุกเมืองไทยนะครับนำโดยรถรุ่นใหม่ล่าสุดหัวลาก Isuzu นะครับ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ พร้อมหางพ่วงนะครับซึ่งมีน้ำหนักบรรทุกรวมกว่า ห้าสิบ ตันนะครับขับโดยพนักงานจริงนะครับบนสภาพเส้นทางจราจรจริง วิ่งจากเชียงใหม่มุ่งสู่ภาคใต้เอ่อเป้าหมายของเรานะครับก็คืออยากจะกระตุ้นนะครับให้คนไทยทุกคนนะครับมีการใช้น้ำมันอย่างรู้คุณค่าและก็ประหยัดน้ำมัน ซึ่งเป็นการช่วยทั้งส่วนตัวแล้วก็ทั้งประเทศด้วยครับ
ครับอีซูซุวันนี้ครับขับมาจากเชียงใหม่ หกร้อยสอง กิโล ได้เทคนิคการขับที่ดีประหยัดน้ำมันเบาะนั่งสบายไม่เมื่อยเลยครับ